สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พาชมวิวพี่น้อง ชมวิวใน park นะคะวันนี้จะมาตกปลา ตกปลานะคะ อากาศกำลังดีเลย ใส่หน้ากากพร้อมพี่น้อง <laughs> ใส่หน้ากากพร้อมท่านผู้ชม มันจังอุ่น <laughs> ผมว่าใส่หน้ากากมันหนาว โอ้ยหมองนี่งามงามท่านผู้ชมนะ มันน่ะ ลมเย็นอยู่ ขณะนี้กำลัง ประมาณห้าโมงนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ห้าโมงพี่น้อง ห้าโมงแลงนะคะพี่น้อง สิตกประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งกับพ่อนะคะ ชั่วโมงครึ่งกับพ่อ บรรยากาศใน park นะคะก็มีคนเดินอยู่นะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ เจ้าไม่อยากออกกำลังกายใช่ไหม เหนื่อยก็มางามเลย ที่เก่านี่ล่ะพี่น้อง มองเก่าเฮานี่ล่ะ มันนี่ว่ามีคนยังไง โอเคอยู่ สวยงามมากเลย อลังการ เนี่ย ที่ชอบที่ชอบเราก็จะเป็นตรงนี้นะคะ <laughs> ที่ชอบที่ชอบเราก็จะเป็นตรงนี้นะคะ มื้อนั้นไปเอาอยู่หม่องหัน มื้อนี้สิจัดอยู่หม่องนี้แล้วสิมีบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเป็นหัวพอกังกะแล้วพี่น้อง หัวพ่อกังกะก็หมายถึง สิเอาใส่ก็บ่เอานะพี่น้อง โอเคท่านผู้ชม นี่แหละ ที่ชอบที่ชอบ บรรยากาศช่วงบรรยากาศมันก็เป็นสะพานใช่ไหม รถติดนะคะ เวลาเลิกงานพอดีพี่น้อง โอเคพี่น้อง